วันนี้เราก็จะพามาดูการทำขนมนางเล็ด
อืม
อีกนะครับ ปั้นปั้น ปั้นไอ้ทำ
แผ่น
แผ่นขนมนางเล็ดนะครับ โดยเจเมของเรานะครับ แม่ค้าแสนสวยนะครับ
พูดเลย
ของท่านตาตีเขา
อืม
นะครับ อืม เออ ก็
ตาตี
ทำวันหนึ่งทำได้กี่กิโลเนี่ย
วันหนึ่งก็เกือบยี่สิบกิโล
เกือบยี่สิบกิโลนะครับ มีสูตรอะไรมั่งเนี่ย ผสมอะไรมั่ง
สูตรน้ำแตงโมจ้า
อันนี้เป็นน้ำแตงโม ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเก่า
เป็นข้าวเหนียวเก่านะครับ ใช้ข้าวเหนียวใหม่ไม่ได้
ไม่ได้มันไม่ฟู
อืม มันจะไม่ฟูนะครับ ต้องตากแห้ง โอ้อันนั้น อันนั้น อันนั้นคือสุดหล่อของน้องเมย์มาแล้วนะครับผม สุดหล่อ สุดหล่อตาตีนะครับผม อืม ก็มาดูภรรเมีย
โสดนะคะโสดโสดค่ะ
เอ่อมาดูภรรเมียทำ เอ่อ ทำแผ่นขนมนางเล็ดนะครับ
ไม่รู้จะมีแดดหรือเปล่าวันนี้
วันหนึ่งได้กี่แผ่น วันไอกิโลหนึ่งได้กี่แผ่น
กิโลหนึ่ง โอ้กะไม่ถูกรู้แต่ว่าทำรอบหนึ่งสิบกิโลก็ประมาณ พันกว่าบาท
อ๋อสิบกิโลได้พันกว่าบาท ข้าวเหนียวโลสามโลร้อยใช่ไหม
ใช่
สามโลร้อยเอาเอาพนักงานนั่นทำไมไปยืนทำอะไรครับพนัก พนักงานเออ
เขินกล้องอะค่ะ
พนักงานต้องมาออกกล้องด้วยนะครับผม อืม
พนักงานแพ็คข้าวเกรียบอันนั้น
อ๋ออันนี้เป็น อันนี้เป็นพนักงานแพ็คข้าวเกรียบเอ่อปลาทู สั่งตรงมาจากสุไหงโกลกนะครับผม สั่งตรงมาจากสุไหงโกลกก็ห่อละสิบบาทก็ประมาณ
ขายดีมาก
ห้าขีดหรือเท่าไหร่ กี่กี่ขีด
ห้าสิบกรัม
อ๋อห้าสิบกรัมนะครับผมห้าสิบกรัม นึกว่าห้าขีด ห้าสิบกรัม เดี๋ยววันนี้ก็ว่าจะไปหาเห็ดอยู่นะครับผม ไป หาสักดอกสองดอกแล้วกลับมาเพราะไปถ่ายคลิปเฉยๆครับ เป็นรสแตงโมอ่าทำไมไม่ทำสีเขียวใบเตยด้วยอ่ะ
เดี๋ยวใบเตยช่วงนี้ไม่มีใบเตย
ช่วงนี้ไม่มีใบเตยนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้แหละ กลัวทุกท่านเบื่อ นะครับ ก็เดี๋ยววันหลังก็จะทำมีอะไรอีก มีขนมอะไรอีกที่ทำ
พรุ่งนี้มีกะหรี่ปั๊บ
อ๋อกะหรี่ปั๊บนะครับผม พรุ่งนี้มีกะหรี่ปั๊บ
พรุ่งนี้ลูกค้าสั่ง
ลูกค้าสั่งทำตามออเดอร์นะครับผม ใครที่ไม่สั่งก็ไม่ได้กินนะครับ
พรุ่งนี้ลูกค้าสั่งสองพัน
ขอบคุณครับ พรุ่งนี้ลูกค้าสั่งกะหรี่ปั๊บ สองพัน นะครับผม โอเคครับ